สวัสดีครับ FC นะครับ วันนี้ผมแอดมินบ้านสวนนะครับ กำลังจะมา ปักเบ็ดกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเขาปักเบ็ดกันดีกว่า ไม่นานนะครับ ได้ข่าวว่าปลาเยอะ ไปดูหน่อยครับว่า จะได้ปลากันไหมเดี๋ยวเราแอบไปดูครับ ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามายามเบ็ดกันนะครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงปลาอะไรเนี่ย โอ้ยปลาช่อนปลาช่อน ตายแล้ว คนโอ้ย โอ้ยเกือบหลดดู โบ โบ มันติดแล้วตัวหนึ่ง เอาอะไรใส่อ่ะ เออเอาถุงมาใส่ โอ้เดินมาโคมพอดีเลย นั่นไงเรามาแอบกู้ของเขา ตัวไม่ใหญ่มากครับ แต่ก็ พอได้
ไม่เข้าแขนเด็กมั่ง
เออ เฮ้ยว่าแล้วอะไรโคมหนึ่ง คิดว่า ยังไม่ได้ปักคิดว่าไอ้นี่หมามันลง ที่ไหนได้ปักเบ็ดไว้แล้วอ่ะ เออปลาชุมดีเหมือนกันด้วย
ปลาชุมอยู่ ผมใส่ตรงหน้าบ้านในลมอ่ะ
อืม
แข็งเงี้ย ปากกีด้วยนะ
ว่าแล้วที่ป้อนเมื่อคืนนี้โหปลาใหญ่ๆงั้นเลยตรงนู้นน่ะ เห็นบอกว่า มันเอาเบ็ดไปกินเห็นทำเบ็ดใหม่มั้ง เลยไม่น่าเชื่อว่าน้ำขนาดนี้ปลาจะมี เกือบหลุด
นานหน่อยหลุดนะ
เออ
เพราะมันเกี่ยวแต่ปาก
มันเกี่ยวปากหน่อยเดียวเองอ่ะ
ไม่ได้ เบ็ดมันใหญ่
พอดึงขึ้นมาแหละหลุดเลยคว้าไว้ได้ดิ
ตัวเท่ากันที่ผมได้นะ ตัวนี้ก็ใหญ่ครับ
เฮ้ยน้ำตื้นๆนะมีปลาเฉย
ยิ่งตรงนั้นน่ะยิ่งแน่นอน
เออบึงนั้นน่าจะตัวใหญ่เนาะ
หน้าบ้าน ให้เบ็ด
นั่นน่ะ สาจะมาทำไอ้นี่หน่อยคอนเทนต์ YouTube หน่อยเถอะ
ตัวเล็กไปหน่อยเนาะ ตัวใหญ่ๆ
ขอเบ็ดมันตัวใหญ่นี่เองมันเลยไอ้นี่
เบ็ดมันใหญ่มันก็เกี่ยวแต่ปากมัน
มันเลย ยังว่าอยู่ โอ้ นี่พอได้เนาะ
ได้
พอได้จริงๆแล้วอ่ะ เพราะว่าอันนี้เขาทำนานานแล้วไงปลามันมาหากินออกมาหากินตั้งนานแล้วแล้วปลามันมาจากไอ้คลองนั้นไงคลองที่เขาขุดไว้น่ะ ก็ยังคิดว่าเอ้ยใช้เหยื่อหรือใช้อะไร ใช้ลูกเขียดเอง เนาแล้วบ้าง
ดูดิมันฮุบฮุบ เสียงปลา
นี่บักมาทางนี้
มันโดนข้าวหรือเปล่า
นี่หันมาทางนี้หันคันมาทางนี้นี่หันคันมาทางนี้ หมดมาอีกแล้ว กบก็เยอะเนี่ยจริงแปลงนี้
ผมไม่ค่อยกินเบ็ด
ไม่ตอนไอ้เนี่ยตอนที่ ฝนตกใหม่ๆอ่ะมันจับกบอ่ะได้เยอะแถวเนี้ย
เดี๋ยวไม่ใส่ห่างด้วย
หืม
ไม่ใส่ห่างไป พูดถึงใส่ผิดเหนียว
เอานี่ไงเบ็ดใครเขานี่
เบ็ดมันนั่นแหละ เหยื่อหายอีก
เบ็ด น่าจะเบ็ดเก่า
เบ็ดลูกป้อนเลย
อืม
เฮ้ย โอ้ย ลูกป้อนเลย
อืม
โอ้ยแกใส่หมดแล้วนี่เขียดเนี่ย
ใส่นานแล้วเนี่ยลืมทิ้งไว้ไม่ได้เก็บไป